สวัสดีครับ <laughs> มาอีกกันอีกแล้วนะครับผมสูตรหวยร้อนๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะผมสูตรหวยเลขท้าย2ตัว สูตร x นะครับผมแหม นี่มีสูตร x ด้วย มีสูตร x ก็ต้องมีสูตร y นะครับผม <laughs> สูตร x จะรอเข้าชุด กับสูตร y นั่นเองนะครับผมเป็นเลขของ2ตัวล่างนะครับผมแต่คลิปนี้ผมจะ มานำเสนอเป็น เลขเด่นของ2ตัวล่างนะครับผมโอเคมาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับผม นี่เลยเริ่มแต่งวดวันที่17เดือน1นะครับผม ให้ใช้นะผม หลักหมื่น ของรางวัลที่1ของวันนั้นนะครับผมบวก กับหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับผม ได้เท่าไหร่นะผมให้นำมาเป็นตัวหลัก ตัวแรกนี่นะผม แล้วหาตัวเลขอีก1ตัวนะผมมาบวกกับตัวหลักนะครับผมให้ได้กับ10นะผม เมื่อได้ตัวเลขตัวนั้นแล้วนะผม ให้นับ เพิ่มแต้มจากตัวเลขตัวนั้นนะผมไปอีก1แต้ม1ตัว ก็จะได้ตัวเลขทั้งหมด3ตัวนะผมนำไปเป็นแนวทางสำหรับ เลือกซื้อลอตเตอรี่นะผม ในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม <laughs> ทำไมไม่ใช้ตัวนี้ในการอธิบาย เดี๋ยว จะงงกันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม มาดูเลยนะครับผม วิธีการคำนวณนะครับ0บวก0เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้กับ0นั่นเองนะครับผม0บวกอะไรได้กับ10ครับ ก็0บวกกับ10นั่นเองนะครับ10เป็นเลข2หลักก็เอา0ตัวหลังมาแค่ตัวเดียวนะผม นับ ต่อจาก0ไป1แต้มตัวก็เป็น1นั่นเองนะครับผมก็จะได้0 0แล้วก็1ครับผมตัวเลข0มันมี2ตัวครับผมมันซ้ำกันนะครับผมก็ตัดตัวเลขออกไป1ตัว คือตัดเลข0นะผมออกไป1ตัวนะครับผมก็จะเหลือ แค่0กับ1ใช่ไหมครับผม จากนั้น สูตรเนี้ย เป็นเลขเด่น3ตัวใช่ไหมผม3ตัวมาตัวหรือ3ตัวมา2ตัวนั่นเองนะครับ ตอนนั้นเราต้องหาตัวเลขอีก1ตัวนะผม มาแทนนะผมนั่นก็คือนับเพิ่มแต้มไปเลยครับผม จาก1ก็เป็น2นะผมก็จะมีตัว เด่นมี0มี1มี2นะผม3ตัวนี้ผม ที่นำไปเป็นแนวทาง เป็นตัวเด่นของ2ตัวล่างในงวดถัดไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับผม งวดต่อไปออกอะไรนะครับนี่งวด วันที่1เดือน2นะผม2ตัว2ตัว เลข2ตัวล่างแหมพูดยากจัง <laughs> เลข2ตัวล่างนะผม ออก09นะครับผม09เลขที่เข้าก็คือเลข0นั่นเองนะผมเข้าหลักไหนครับเนี่ย เข้าหลัก10นะครับ ตรงนี้ก็ คำนวณได้มี8มี2มี3นะผม งวดถัดไปออกอะไรครับผมงวดวันที่16เดือน2นะผม2ตัวล่างออก9 8เลขที่เข้าครับผม นี่เลยเลข8นะผมที่เข้านะครับผมเข้าหลักไหน เข้าหลัก หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็คำนวณได้มี1มี9มี0นะผม นำเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปงวดถัดไปงวดวันที่1เดือน3นะผม2ตัวล่างออก0 6เลขเราคำนวณได้มีไหม นี่เลยเลข0เข้านะครับผม เข้าหลักไหนครับ เข้าหลัก10นะครับผม ตรงนี้เราคำนวณได้ มี8นะผม มี8มี2มี3นะผม ที่ทำเป็นทางสำหรับงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไรครับ2ตัวล่างงวดถัดไปออก3 2เลขที่เข้าก็คือ นี่เลยมีทั้งเลข2แล้วก็เลข3นะครับผมเข้า2ตัวเลยนะครับผม2หลักเลย3เข้าหลัก10นะครับผม2เข้าหลักหน่วยนะครับผมมา2ตัวแบบนี้นะครับผม ถือว่า <laughs> ดีมากๆเลยนะผมเข้าแบบนี้นะผม โอเคนะผมมาดูต่อกันเลยนะผม วันนี้ก็คำนวณได้มี1มี9มี0นะครับผม ที่นำไปเป็นทางสำหรับงวดถัดไปงวดถัดไป งวดที่1เดือน4นะผม2ตัวล่างออก9 2ก็คืองวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม <laughs> เป็นไงครับ เลขที่เข้าก็คือเลข9นั่นเองนะผมเข้าหลักไหนครับ เข้าหลัก10นะครับผม ส่วนงวด ที่จะถึงก็คืองวดวันที่16เดือน4นะผมคำนวณได้เลขอะไรบ้างครับผมดูกันเลย วิธีการคำนวณสักนิดนึงนะผม6บวก5แล้วกับอะไรครับ แล้วกับ11นั่นเองนะครับผม11เป็นเลข2หลักนะครับผมก็เอา1ตัวหลังแค่ตัวเดียวนะครับผม1บวกกับ9ก็เท่ากับ10ใช่ไหมครับผม9นับเพิ่มแต้มอีก1ตัวก็เป็น10 10ก็เป็นเลข 2หลักอีกแล้วนะครับผมก็เอาตัวหลังมาแค่ตัวเดียวเหมือนกัน ก็คือ0นั่นเองนะครับผมก็ได้1ได้9ได้0นะผมสลับเป็นตัวเด่น ของงวดวันที่16เดือน4นะผม ว่า3ตัวเนี้ยผมมันจะมีมาบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย มันจะมีไหมนะครับผมแล้วก็มันจะมาหลักไหนล่ะ <laughs> โอเคนะผมตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณกันมากๆนะครับผมแล้วก็ ขอให้ใช้สนับสนุนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมขอทุกท่านนะครับผมโชคดีนะครับผมเที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกสนุกเลยนะครับเที่ยวเผื่อกันบ้างนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ